สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวนะครับว่าม็อบเกษตรกรชาวฝรั่งเศสนั้นเริ่มเคลื่อนไหวในกรุงปารีสนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยขู่ว่าจะปิดทางหลวงสายหลักและปิดล้อมเมืองหลวงเพื่อเรียกร้องสภาพการทำงานที่ดีขึ้นนะครับผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่าเป็นเวลานานหลายวันแล้วที่การประท้วงทั่วประเทศปะทุขึ้นในดินแดนของผู้ผลิตสินค้าเกษตรที่ใหญ่ที่สุดของสหภาพยุโรปโดยกลุ่มเกษตรกรฝรั่งเศสไม่พอใจกับรายได้ที่ไม่เพียงพอกฎระเบียบที่เข้มงวดและนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมที่บ่อนทำลายความสามารถในการแข่งขันกับชาติอื่นๆก่อนหน้านี้เกษตรกรทั่วประเทศในฝรั่งเศสนั้นชุมนุมประท้วงประเด็นดังกล่าวด้วยการใช้รถแทรกเตอร์และรถบรรทุกปิดกั้นถนนหลวงทำให้การจราจรนั้นติดขัดล่าสุดนั้นพวกเขาวางแผนที่จะเพิ่มแรงกดดันด้วยการนัดรวมตัวกัน แปด จุดตามเส้นทางสายหลักในกรุงปารีสในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการตอบสนองต่อการกระทำดังกล่าวรัฐบาลจึงมีการสั่งระดมกำลังตำรวจและกองกำลังกึ่งทหารจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นายเจอรันดามาแนงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการให้มีการรับมือกับสถานการณ์ความรุนแรงรวมทั้งป้องกันทุกวิธีทางไม่ให้ม็อบนั้นเดินทางเข้าสู่กรุงปารีสและเตือนกลุ่มเกษตรกรด้วยว่าอย่าทำอะไรล้ำเส้นโดยเฉพาะกับสถานที่สำคัญบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยปละให้สถานที่ราชการหรือแม้แต่ร้านค้าของเอกชนได้รับความเสียหายเช่นเดียวกับกระบวนการขนส่งสินค้าที่อาจได้รับผลกระทบจากการปิดถนนซึ่งเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ ทางด้านเจรันดามาแนงบอกว่าการประท้วงจะไม่ได้รับอนุญาตให้ส่งผลกระทบต่อปฏิบัติการที่สนามบินชาโดโกและสนามบินออลีในกรุงปารีสหรือที่ตลาดขายส่งอาหารนานาชาติทางตอนใต้ของกรุงปารีสซึ่งมีรถตำรวจติดอาวุธประจำการรัฐบาลพยายามป้องกันไม่ให้ความไม่พอใจในหมู่เกษตรกรนั้นแพร่ขยายก่อนการเลือกตั้งรัฐสภายุโรปในเดือนมิถุนายนซึ่งถือเป็นบททดสอบสำคัญสำหรับรัฐบาลของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงและผู้รับผิดชอบโดยตรงอย่างนายกรัฐมนตรีกาเบรียลแอสทานซึ่งยังคงล้มเหลวกับการเจรจาตามข้อเสนอของกลุ่มเกษตรกร ผู้นำคนหนึ่งของสหภาพเกษตรกร เอฟ เอ็น เอส อี เอ บอกว่าเขาจะขอเข้าหารือกับนายกรัฐมนตรีอีกครั้งเป้าหมายของเขาไม่ใช่การรบกวนชาวฝรั่งเศสหรือทำให้ชีวิตของพวกเขาลำบากแต่เป็นการกดดันรัฐบาล สิ่งกีดขวางบนถนนบางส่วนนั้นได้รับการเคลื่อนย้ายออกไปแล้วในช่วงสุดสัปดาห์แต่กลุ่มเกษตรกรที่ขับรถแทรกเตอร์ได้กลับมาอีกครั้งเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมโดยรวมตัวกันที่จุดชุมนุมเพื่อเริ่มขับรถเข้าเมืองหลวงสหภาพเกษตรกร เอฟ เอ็น เอส อี เอ และก็กลุ่มเกษตรกรรุ่นเยาว์วางแผนที่จะเริ่มการปิดล้อมปารีสตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหรือว่าเวลาประมาณสัก ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนอกจากนั้นกลุ่มเกษตรกรแล้วกลุ่มคนขับรถแท็กซี่ยังได้รวมตัวกันประท้วงบนถนนทั่วทั้งฝรั่งเศสเช่นกันเพื่อเรียกร้องค่าตอบแทนมากขึ้นสำหรับการขนส่งผู้ป่วยโดยบริการสาธารณสุขของฝรั่งเศสโดยเริ่มมีการปิดถนนมอเตอร์เวย์ทั่วประเทศรวมถึงเส้นทางที่มุ่งหน้าสู่กรุงปารีสการประท้วงของเกษตรกรยังลามไปถึงประเทศข้างเคียงอย่างเบลเยียมที่รวมตัวกันปิดกั้นถนนมอเตอร์เวย์สายสำคัญในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนื่องจากพวกเขาต้องการสภาพที่ดีขึ้นเช่นเดียวกันซึ่งเป็นความคับข้องใจที่คล้ายคลึงกับกลุ่มเกษตรกรในฝรั่งเศสและเยอรมนีก่อนหน้านี้ รถแทรกเตอร์หลายสิบคันเคลื่อนขบวนปิดกั้นการจราจรบนมอเตอร์เวย์สาย อี สี่สิบสอง ทางตอนใต้ของประเทศเช่นเดียวกับกลุ่มเกษตรกรที่ออกมารวมตัวกันประท้วงนอกสนามฟุตบอลในเบลเยียมซึ่งทำให้การแข่งขันฟุตบอลลีกต้องล่าช้ากว่ากำหนดไปกว่า สามสิบ นาทีในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาการประท้วงของกลุ่มเกษตรกรในลักษณะเดียวกันเริ่มพบเห็นได้มากขึ้นในประเทศอื่นๆเช่นในเยอรมนีโปแลนด์โรมาเนียและก็เนเธอร์แลนด์นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เกษตรกรซึ่งเป็นแกนนำในเยอรมนีนั้นก็บอกว่าพวกเขาจะยกระดับการประท้วงในทุกประเทศของสหภาพยุโรปและตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นได้ดำเนินการตามสิ่งที่ประกาศกันเอาไว้หลายประเทศนั้นเริ่มมีม็อบเกษตรกรนั้นออกมาชุมนุมประท้วงขับไล่รัฐบาลกันแล้วนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงเวลานี้ครับ